และก็สำหรับชั้นม.3 นั้นกระผมได้ใช้หนังสือ Access 3 นำมาสอนให้นะครับ คุณครูไปต่อเร็วเลยนะครับนะมาหน้า 106 ซึ่ง 106 เมื่อกี้นะครับนะก็คือ Dunnottar ปราสาทนั่นเองนะครับ ต่อเนื่อง แล้วก็นำบางข้อมูลไปตอบในหน้าที่ 105 แล้วนะครับ มาแปล รายละเอียดเกี่ยวกับ Dunnottar Castle กันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นภาพ B นะครับ Scotland is full of castle นะครับ เวลาอ่านต้องอ่าน Scotland นะครับ ไม่อ่านสกอตแลนด์ Scotland is full of castles นะครับ สกอตแลนด์นั้นมีปราสาทเยอะแยะมากมายนะครับ Each with its own myths and legends ในแต่ละปราสาทนั้นนะครับ ก็จะมีความมีตำนานนะครับ ทั้งสองคำนะครับ แปลว่าตำนานเล่าขานนะครับ เกี่ยวกับปราสาทนั้นๆ นั้นๆเองนะครับนะ its คือของมัน One such castle is Dunnottar หนึ่งในนั้นก็คือปราสาท Dunnottar Castle นะครับ on Scottish East Coast ซึ่งตั้งอยู่ชายฝั่งทางตะวันออกนะครับของประเทศสกอตแลนด์ 50 miles from the city of Aberdeen ซึ่งห่างไกลไปจากเมืองอเบอร์ดีนนะครับ 15 ไมล์ Located on the hill alcove ซึ่งตั้งอยู่นะครับบนหน้าผาหรือบนโขดหินนะครับที่ใหญ่หรือภูเขานะครับที่ใหญ่ of flat rock นะครับ ซึ่งเป็นหินที่แบนๆนะครับนะ with sheer steep cliffs นะครับ ซึ่งมีหน้าผาที่แหลมนะครับ on three sides ซึ่งสามารถมองได้ทั้ง 3 ด้านเลย It is the perfect place for a fortress มันเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบในการเป็นป้อมปราการนะครับนะป้องกันศัตรู And there has been one here since the 13th century และก็มันถูกสร้างขึ้นมาที่นี่นะครับนะตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 นะครับ century ศตวรรษ Dunnottar has a long and exciting past Dunnottar นะครับนะเป็นสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ที่น่า ตื่นใจน่าตื่นเต้นนะครับนะเป็นระยะเวลายาวนานมาแล้ว William Wallace, Mary Queen of Scots, King Charles II, and the Marquis of Montrose have all played a part. บุคคลเหล่านี้นะครับล้วนแต่มีบทบาทนะครับนะต่อเป็นส่วนหนึ่งนะครับของประวัติศาสตร์อันล้ำค่านี้นะครับนะ The Scottish Crown Jewels มงกุฎนะครับเพชรนิลจินดามงกุฎอันล้ำค่าของราชินีชาวสกอตนะครับก็ The Our Honors of Scotland หรือนะครับเรา สิ่งที่อันทรงเกียรติของชาวสกอตแลนด์นะครับ ได้ were hidden ได้ถูกนำมาซ่อนเอาไว้ณปราสาทแห่งนี้ ในศตวรรษที่ 17 นะครับ so that ดังนั้น Oliver Cromwell couldn't destroy them. Oliver Cromwell นะครับอาจจะเป็นศัตรูนะครับนะ ก็ไม่สามารถมาทำลายปราสาทแห่งนี้ได้ ดังนั้น Dunnottar used to be one of the strongest fortresses in Scotland. ปราสาทดันนอตานะครับ ก็เคยเป็นปราสาทป้อมปราการที่แข็งแรงที่สุดของประเทศสกอตแลนด์ However อย่างไรก็ตาม the castle was abandoned in the 18th century and it fell into decay until 1925 อย่างไรก็ตามนะครับ ปราสาทดันนอตาก็ถูกละทิ้งนะครับ เพิกเฉยไม่ได้รับการสนใจ ใน ศตวรรษที่ 18 นะครับ และก็ตกอยู่ในสภาพชำรุดนะครับ decay จนกระทั่งปี 1925 When นะครับ Viscountess Cody began repair นะครับ Viscountess Cody นะครับนะเริ่มปรับปรุงซ่อมแซมนะครับนะ repair ในปี 1925 Visitors can see the 14th century cave นักท่องเที่ยวก็สามารถที่ไปชมได้นะครับนะหลังจากศตวรรษที่ 14 นะครับนะ which was built by Sir William Keith in 1992 ซึ่งนะครับนะ Sir William Keith นะครับได้สร้างปราสาทนี้ขึ้นมานะครับนะในปี 1392 and is still intact แล้วก็ยังคงเห็นประจักษ์อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ There are also barracks, lodging, stable and storehouse แล้วก็ทุกวันนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะเห็น เป็นค่ายทหารนะครับ เป็นสถานที่พักนะครับ เป็นคอกม้าแล้วก็เป็น store นะครับนะเป็น โกดังนะครับนะอยู่ในป้อมปราการหรือในปราสาทนี้รวมอยู่ด้วยเลย The castle has become a lot more popular in recent years. ในทุกๆวันนี้นะครับนะก็ The Dunnottar Castle นะครับก็ยังเป็นสถานที่ที่เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากนะครับนะ Since เพราะว่านะครับ the site was used as สถานที่ปราสาทแห่งนี้นะครับเคยถูกใช้เป็น one of the location for the film นะครับเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Hamlet นะครับ ซึ่งนำแสดงโดยนะครับ เมลกิฟสันนะครับ It is also popular เพราะงั้นก็เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงนะครับ with bird watcher แกะของนะครับผู้ที่ชมนกนะครับชอบชมนก because of its location เพราะสถานที่แห่งนี้มันเหมาะเจาะนะครับนะเหมาะกันกับคนที่อยากจะชมนก whatever อย่างไรก็ตาม the reason for your visit เหตุผลนะครับที่จะแนะนำให้กับคุณเพื่อที่จะไปเที่ยวนั่นก็คือ it will certainly be memorable มันจะเป็นสถานที่ที่ยากที่จะลืมลง หรือเป็นสถานที่ที่แห่งความทรงจำนั่นเองนะครับ โอเคครับ มาตอบคำถามข้อ 3A กันเขาบอกว่า think of which of the two building would you most like to visit? Why? สถานที่ทั้งสองแห่งนี้นะครับก็คือ Barney Castle กับ Not คุณครูจำชื่อไม่ค่อยได้อีกแล้วนะครับDunnottar Castle นี่นะครับนะที่ไหนที่คุณอยากไปมากกว่าในสองที่นี้เพราะอะไรก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ นักเรียนจะตอบว่านะครับนะ I would most like to visit Barney Castle. I would like to kiss the Barney Stone and get the gifts of eloquent speech. นักเรียนอาจจะบอกว่านะครับชอบไปที่ Barney Castle นะครับ เพราะต้องการที่จะไปจูบหินนะครับ Barney Stone นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานมีคารมคมคายประมาณนี้นะครับ Are there any building like this in your country? มีตึกหรือว่ามีสถานที่อะไรบ้างไหมนะครับ ในประเทศของคุณที่คล้ายกันกับปราสาทสองแห่งนี้นะครับ Tell about them นะครับให้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นนะครับ โดยให้พูดในหัวข้อ location นะครับ มันตั้งอยู่ที่ไหน historical detail รายละเอียดที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ in exterior สถานที่ภายนอกเป็นอย่างไร interior ภายในสถานที่แห่งนั้นเป็นอย่างไร ตัวอย่างก็คือ Chichen Itza นะครับ Chichen Itza นี้ถูกสร้างขึ้นมาในระหว่างคศก่อนคศนะครับนะ600ถึง750 ปีนะครับ แล้วก็ยูทาคัน Peninsula นะครับ อยู่ในเมืองยูทาคัน Peninsula เม็กซิโกนะครับ อ่านผิดบ้างขออภัยนะครับ Was a Mayan city of pyramids and temple นะครับ ซึ่งเป็นเมืองมายันนะครับนะเป็นมีพีระมิดแล้วก็มีวัดต่างๆอยู่มากมาย เป็นต้นนะครับ แล้วแต่นักเรียนจะยกตัวอย่าง นักเรียนจะยกตัวอย่างในเมืองไทยก็ได้นะครับนะนักเรียนเป็นคนไทยนะครับสถานที่แห่งประวัติศาสตร์นะครับ ก็แล้วแต่นักเรียนจะหาข้อมูลมาได้นะครับ ข้อที่ 4 นะครับก็บอกว่า write a short article ให้นักเรียนเขียนเนื้อเรื่องสั้นๆนะครับ for your school blog เพื่อนำไปลงในบล็อกของโรงเรียนนะครับนะคอลัมน์ของเรียน about เกี่ยวกับ a famous historic building เกี่ยวกับตึกนะครับ ที่เป็นประวัติศาสตร์อันมีชื่อเสียงนะครับ in your country ในประเทศของคุณ In the first paragraph ใน paragraph แรกนั้น write its name and location นะครับ ให้เขียนชื่อสถานที่นั้นและก็สถานที่ตั้ง In the second paragraph ใน paragraph ที่ 2 ให้ write its historical detail ให้เขียนรายละเอียดที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับ In the third paragraph ในย่อหน้าที่ 3 นั้น write a description ให้บอกรายละเอียด of exterior นะครับ รายละเอียดที่อยู่ภายในของสถานที่แห่งนั้นอยู่ภายนอกก่อนนะครับ แล้วก็สถานที่ภายใน End your article with a recommendation แล้วก็ตอนจบนะครับของเนื้อเรื่องให้นักเรียนเขียนคอมเมนต์ให้คำแนะนำด้วย คุณครูก็เลยเอารายละเอียดของวัดอรุณราชวรมหาวิหารวัดอรุณราชวรมหาวิหารนะครับ หรือว่าวัดแจ้งนะครับนะที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่บางกอกใหญ่นะครับนะนั่นก็คือวัดอรุณ Temple of Dawn นะครับ Dawn แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ รุ่งอรุณ is a Buddhist temple นะครับ เป็นวัดในพระพุทธศาสนา หรือวงเล็บภาษาไทยเรียกว่าวัด in Bangkok ในประเทศไทยในกรุงเทพนะครับin บางกอกใหญ่ District Bangkok นะครับคืออยู่ในแขวงนะครับ เขตบางกอกใหญ่นะครับ ซึ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครประเทศไทย It is situated on Thonburi on the west bank of the เจ้าพระยา River สถานที่ตั้งของมันนะครับ อยู่ในฝั่งธนบุรีนะครับ ซึ่งอยู่ในWest Bank นะครับ ก็คือฝั่งตะวันตกนะครับนะของแม่น้ำเจ้าพระยา The temple derived its name from the Hindu god Aruna เขาบอกว่าประวัติความเป็นมานะครับนะได้รับมาจากชื่อของเทพเจ้าของฮินดูนะครับ ที่ชื่อว่าอรุณ หรือว่าชื่อว่าอรุณะนะครับ Often personified as the radiations of the rising sun นั่นก็คือเป็นการเชื่อนะครับนะว่าอรุณะนะครับในภาษาฮินดูนะครับ หรือภาษาบาลีนะครับนะก็คือเป็นรังสีนะครับอันส่องสว่างเจิดจ้ามาจากพระอาทิตย์ก็คือรังสีรุ่งอรุณของพระอาทิตย์นั่นเองนะครับ ดังนั้นวัดอรุณ is among the best known of Thailand's landmark วัดอรุณจึงเป็นหนึ่งนะครับในสถานที่ที่เป็นที่รู้จักกันดีมากที่สุดนะครับ หรือเป็นที่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย Although the temple has existed since at least the 17th century, its distinctive prang or spire was built in the early 19th century during the reign of Rama II and Rama III. นั่นคือประวัติความเป็นมานะครับ ก็บอกว่าพระปรางแห่งนี้นะครับ ยังคงมองให้เห็นอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ ซึ่งถูกสร้างมาในศตวรรษที่ 17 นะครับ โดยเขาเรียกเป็นพระปรางนะครับที่มียอดแหลมนะครับนะ spire ก็คือยอดแหลม ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งถูกปรับปรุงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในศตวรรษที่ 19 ในระหว่าง พระเจ้าแผ่นดินผู้ครองราชย์ของประเทศไทยในสมัยนั้นก็คือพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ 2 และรัชกาลที่ 3 นะครับนะสองรัชกาล Whatever the reason for your visit, it will certainly be memorable นะครับ และเป็นการ recommend นะครับจากผู้เขียนว่า whatever the reason นะครับเหตุผลหนึ่งนะครับนะที่คุณจำเป็นที่จะต้องไปชมหรือไปเยี่ยมนะครับนะไปเยี่ยมชมที่วัดอรุณนั่นก็จะเป็นสิ่งที่ มีอะไรเป็นอะไรที่ ลืมไม่ลงหรือเป็นอะไรคุ้มค่าแก่การเที่ยวชมนั่นเองนะครับนะ certainly memorable คุ้มค่าแก่ความทรงจำแหม คุณครูก็หาคำ โอเคครับสัญญาณรู้สึกจะ คล่องนิดหนึ่งจบหน้า 106 ไปต่อครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ